สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง แฟตเกมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นโรบล็อกนะครับ ใน map นี้นะครับแบบที่ยิงซอมบี้มันที่สุดนะครับ อันนี้ คือ map Left to Die นะครับก็คือลอกเลียนแบบมาจาก Left 4 Dead นั่นแหละนะครับ อ่ะมาดูกันว่ามันจะมันแค่ไหน ซึ่งผมไปลองเล่นเลยนะมันสนุกมาก โอเค ไป เล่นเล่นไปเลย ก็ ถ้าอยากให้เล่น map อะไรคอมเมนต์มานะครับผมถ้าอยากให้เล่น map อะไรคอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะครับผม เดี๋ยวครั้งนี้ครับผมจะเลือกเป็นอยู่รอดนะครับผม แล้วก็กดเล่นออนไลน์ แล้วก็นี่ครับคุณจะเห็นอันนี้ ซึ่ง ให้คุณกลับครับแล้วไปเล่นแคมเปญแทนถ้าคุณอยากจะเล่นไอ้ Survival แล้วก็เล่นออนไลน์เนี่ยคุณต้องเจอคำว่าสาธิตเนี่ย โอเคไหมโอเค เล่นแบบแคมเปญกด อย่าไปกดเล่นออนไลน์ครับ แบบนี้ต้องกดการแข่งขันออนไลน์นะครับ ไม่การแข่งขันด่วนนะครับผม อ่ะมาดูกัน ว่าเราจะฟาดฟันซอมบี้ได้กี่ตัวนะครับผม โอ้โห โอ้โหที่อย่างเนี้ย เข้าเกมมาแบบงงๆ เอาผมตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ซู ซู ซูโก้เอซูเกียซูเกียลูเกีย ซูเกีย ซูเกียลูเกีย สู้เขาเพื่อน อย่าตกนะอย่าตก โอ้ยมองไม่เห็น ไอ้ลูกซองลูกซองโอ้ นี่คือลูกซองอยู่นะครับ ไอ้ hunter ดูนะ อ่ะ แบบว่าเดี๋ยว เล่นหน่อย R A B C D R C I O นี่ครับคุณเห็นคำว่าสาธิตนี้ไหมกดเข้าไปแล้วคุณก็เข้าเรื่องเกมเลย ซึ่ง ผมจะมีสิ่งลับบอกคุณอยู่ ผมจะพาไปดูปืนลับนะครับผมที่ใครไม่ คนไม่ค่อยจะรู้กัน รู้แค่ผม กับ คนที่เจอก่อนมาดูคนที่เจอก่อนนะแล้วผมก็ค่อยไปดูกัน โอเค ไปมา ครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ผม จะไม่ไปตรงนี้แต่ผมจะมาตรงนี้แล้วคุณก็น่าจะเห็นภาพนะว่ามันเป็นยังไง ไอ้ปืนเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว ปืนมันอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่ปืนมันอยู่ตรงนี้ครับ กด E แล้วคุณก็จะได้ปืนนี้มาใช้ฟรีๆ สวัสดีเพื่อน มีปืนแล้วนะ เฮ้ยอย่านะอย่านะเรามีปืนนะ เฮ้ยไปเก็บลูกซองก่อนลืมไปเราต้องไปเอาลูกซองมานะซึ่งปืนลูกซองเป็นปืนที่ดีที่สุดในเกมนะสำหรับผมนะ ถ้าใครไม่ชอบเล่นลูกซองก็ขออภัย ก็เลือกเล่นได้ตามสบายครับว่าจะเล่นอะไรแต่น่าเสียดายนะครับเขาเลิกเล่นแบบก็แบบ มี ปืนน้อยมาก ไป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 ครับไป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  ไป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  โอ้โห ไป เพื่อน เพื่อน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  ออกไป กินนั้นไหม เฮ้ย มาทำไม ขึ้นมาทำเพื่ออะไรเอ้ย ไอ้จ็อกกี้ช่วยด้วย hunter โอเคครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไป map ที่สองของวันนี้ map ที่สองของวันนี้ map อะไรเอ่ยซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จัก map นี้ดีนะครับผม map นี้ครับ ขึ้นต้นด้วย D O O ดอ T H ติดตาม EP หน้าจะเป็นยังไงกับ Doors T H I บ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย